สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงช่วงค่ำๆ พี่น้องจ๋า ตอนนี้ 1 ทุ่มแล้ว 1 ทุ่มครึ่ง เสียงจิหรีดจีซอนฮ้องแซวๆ อยู่ มื้อนี้ฝนบ่ตก อากาศก็สิฮ้อนอ้าวแน่ ทางพุ้นพากันกินข้าวแลงแล้ว บ่ฮู้ว่าได้หยังกิน แต่ที่แน่ๆ คือพากันซื้อเห็ดมื้อนี้ อำมาลาก็ซื้อมา บ่าวหมีก็ซื้อมา บ่าวหมีสั่งซื้อ ให้สวรรค์ซื้อมาให้ 2 กิโล อำมาลาก็ไปสวรรค์ก็ซื้อเห็ดมา
เรียกเขาในถังไม่ใหญ่
จ้า เห็ดไข่
มาเด้อจ้า มาเด้อ
นี่ ขูดเห็ดยังบ่แล้ว เห็ดปวก
มีทั้งเห็ดปวก
ไปหาอยู่ตลาดพี่น้องจ๋า เออ นี่ หาอยู่แถวป่าบ่ค่อยมีดอก ซุมื้อนี้มันออกตามตลาด กับออกตามเฟซบุ๊ก อันนี้จะเป็นเห็ดไข่
เห็ดฉัน
จี่ป่นเนาะพี่น้อง หอมหอม เอาเห็ดไข่คือจะเอามันออกยามอันดำนาแล้ว คือออกยามนี่อะ
เขาบ่ทันมา
มันมีเท่าเขาไปหา เขาไปแล้ว
ป๊าด ว่าแต่ได้ข่าวว่าข่อยซื้อเห็ด คนก็จักมาแต่ไสบัดหานี่
เดี๋ยวว่าเขา
ไปหาจนมายี่เมืองแต่บ่ได้
แสดงว่าเขาเบิ่งคลิปข่อยแน่เลย
ข่อยน่ะบ่ได้เบิ่ง แล้วข่อยดมกลิ่น
ยาย คือจะว่าข่อยบ่ได้บอกไผว่าข่อยซื้อเห็ด บ่ <laughs> คุณยายเอาแน่ละแล้วว่ะ วันนี้แกงเห็ดละโงก เออ พี่น้อง มื้อนี้ก็มีหลายอย่าง อุ้ย สองอย่าง
คันตัวใหญ่ก็ย่านมันเบิดนะ
เอา <laughs> คืออยากแกงเห็ดละโงกเต็มมันหม้อยาย คือตักมาหน่อยเดียว
บ่ใส่อันหม้อถ้วยใหญ่ๆ เพิ่นว่าย่านมันเบิด เพิ่นว่า
แล้วยังอันนี้กินเบิดไวเลย ก็ว่าอำมาลาบ่กินนำ
ซื้อเห็ดละโงกมาโลหนึ่ง เห็ดเผาะนั้นบ่ได้แกง เอาไว้แกงมื้ออื่น เห็ดปวกก็ยังบ่ได้แกง เห็ดไข่ก็ยังบ่ได้ป่น มาอีกแล้ว ปกติซื้อเห็ดมาแกงแต่ละเทื่อก็คุ้มเด้พี่น้อง ซื้อมาแล้วก็แบ่งเฮือนนั่นเฮือนนี่แน่ อันผู้ซื้อน่ะบ่เคยได้กินจักเทื่อ
บ่กินก็ซ่าง
ยามใดยามนั้น
มันบ่แซ่บ
ซื้อเห็ดปวกมาก็บ่ได้กิน เพราะว่าเบิดแล้ว แบ่งเขาเบิดละยายว่ะ <laughs> แบ่งสี่ครอบครัว มื้อนี้ก็เลยบ่แบ่ง ว่าผู้ใดอยากแล้วก็มากินโลด กับเมนูปลาจ้ำปลาเนาะ แกงเห็ดระโงก ฝากซื้อนำสาววัน 2 โล
มีเอฟซีเว้าอยู่ว่า
เห็ดระโงกนะโลละ 150,000 เนาะ 300 กว่าบาท
ของเด้อ สารเคมีลง
โอ้ย เผื่อมาฮอดเฮามันละลายไปแล้ว
มันน้ำท่วมเนาะ
เห็ดเผาะกิโลละ 270,000
จากล้านเนาะ
เดี๋ยวนี้มันหลายมันก็ถืกแน่อยู่เด้ อันนี้ถือว่าถืกเด้พี่น้อง ปกติมันออกใหม่ๆนะกิโลละ 900 เห็ดเผาะ
เอาบ่วงมาอีกแน่
เดี๋ยวนี้มันลงแล้ว เห็ดมันหลาย หลายแต่หลายอยู่ในตลาดดอก ในป่าแล้วก็บ่ทันเขา สวรรค์ไปหามื้อนี้ก็บ่ได้ สุดท้ายก็ได้ซื้อเขาเจ้ามา
ลุงแพงน่ะนั่งปิ้งกินเลย เบิดสองสามปิ้ง
เบิดสองปิ้งเลยมั้ง
ปิ้งหยัง
ปิ้งปลาแล้วจิ้มขึ้นให้ เนาะ จิ้มขึ้นให้ นั่งปิ้ง
น้องเคยแล่นไปเนี่ย หิวข้าว หิวข้าว กินบ่ได้เด้พุ่นน่ะ
แม่ คือบ่ถามหาลูกชายเจ้าแน่ คือบ่ได้เห็นได้กินนำหมู่ เอิ้นยามใดก็มีแต่ลูกสะใภ้นี่มากินแทน
โอ้ย กินแทนก็อิ่ม แล้วผมมาหาเนาะ
ลูกชายก็ไปตึกแหนำกันนี่ก็ได้ปลาหลาย
มันก็ไปตึกแต่มัน
บ่ได้ปลา เพิ่นได้กินผู้เดียวอะ
มื้ออื่นเจ้าว่าพ่อบ่อีกบ่ยัก
คือไปบ้านเขา ไปคนบ่ยกอ่ะ
ว่านละผ้าว่าน
แต่ที่ว่าจะไปมื้อนี้ฝนตกเมื่อวานนี่เลย
มันเป็นยามแล้ว เราว่าบ้านเขาจะเกิดบ่เคยได้ปลา
มาแล้วก็เอิ้นตั้งแต่
บ้านเท่าไหร่
เขาหัว
บ่ บ้านอยู่ที่พัง อยู่พังที่บ่ได้เอาหัว
ดีใจนะ
คนหลาย ปลา
บ่เคยไปจักเทื่อเด้
เอาเต็มแฮเต็มแฮเต็มบ้าน
ยังหยาบด้วยบัดเนาะ
ยังทำต้มมาม่าบ่
นะเจ้าไปเห็นกินสดตอนนั้น
เฮ็ดอะไร
โอ้ย จะตักก็บ่อยู่
คนทัน คนทันที่ได้หลาย
ของกินมีหลายอย่างก็เลย อันแกงแต่เห็ดระโงก เห็ดปวกเอาไว้แกงมื้ออื่น เห็ดไข่ก็เอาไว้ป่นมื้ออื่น
ย่ายังเขาบ่อิ่ม
เอา คุณยายย่านลูกสะใภ้บ่อิ่มแล้ว ย่าแล้วละว่า เห็ดปวกนะตักสองถ้วยแล้วเบิดอีกแล้ว เบิ่งแน่พี่น้อง แต่ว่าแถวบ้านมันก็ออกบ่หลาย เขาเจ้าก็เก็บเล็กๆน้อยๆ เห็ดละโงก เห็ดปวก เดี๋ยวมันออกหลายๆ จั่งไปหา มันสิบ่ได้เสียเที่ยว
แม่นจะบอก
ปลากับมื้อนี้ก็แม่นได้เจ็ดผู้เห็นบ่มื้อนี้
แต่ว่าคันไปหาอยู่อันตลาดนะบ่ผิดหวังพี่น้อง เห็ด อยากเห็ดหยัง
โอ้ ตลาดเนาะ ขึ้นเทื่อนอยู่
บางเทื่อเขาไปหายามมื้อเช้า แต่ว่าอันตอนเที่ยงตอนบ่ายมาเขาเจ้าก็เอามาขาย
ถ้ากินลาบซี้นแล้วทำอีกที่บ่อิ่ม
แกงเห็ดละโงกโลหนึ่งนะเบิดแล้ว
เบิดแล้ว มันหลายมันโลนึงเนาะ
นั่นแหละเขาบอกว่าแกงใส่น้ำหลายๆ หลายๆ จักถังหนึ่งนี่
หลายปานพุ่นก็บ่แซ่บซะแล้วเนาะ
ไปเอาหอมตะวันมาอีกนะ
พุ่นกินจ้ำปลาพุ่น
ปลาบ่ได้ลวก
เฮ็ดเหลือหน่อยหนึ่งไว้ให้น้องกิน
เอาเดี๋ยวสิละให้น้องจ้า
น้องผู้บ่กินนะกินหลายกว่าเอ้ย คือเมื่อวานก็เสียกะโหลกกะโหลก
คงบ่ไล่เลย คงบ่ไล่
ผู้บ่กินนะเนาะ ผู้บ่กินข้าวแลง
เคย
คุณยายยังไปขูดเห็ดปวกอีกอยู่
เห็ดปวกเขายังน้อยอยู่แท้
เห็ดปวกอัน สาววันว่าเห็ดปวกบานกิโลละ 80 พัน ประมาณ 100 กว่าบาท เพิ่นเลยว่าบ่เอาดอก ว่าย้านมาฮอดเฮือนย้านมันมุ่นเบิด พอแกงเห็ดเบิด เขาเจ้าก็เริ่มทยอยออกเบิดแล้ว เอา บ่ได้โทรหาลาวบ่ ป้าบ่ได้ขึ้นบ่
โอ้ บ่ได้ บ่ได้ขึ้น
เอาไปเยี่ยมบ้านในเมืองเนาะ
ถามแม่ปิ้งกับป้าบ่ได้ขึ้น กูโทรถามเขาอยู่แล้วว่าป้าบ่ได้ ถามแม่ปิ้ง ถามแม่ปิ้งเนาะ คันเขาขึ้นเขาโทรมาบอกกูดอก อะไร กูโทรถามวันแล้ว วันขึ้นแล้ว
ฉันได้ซื้อมองให้เราอยู่ จะมองใหญ่
ไปมองสามอะนะ
มื้อนี้นะคันเขาไล่มองสามเส้น
ซื้อแต่ว่าจะไปเอาไหนจ้ะ
มองสามมองสี่
เออ อีกเนี่ย
คือว่าปลามันลงหลายเนาะ
ปลาได้ไรเขาอันนั้น
คนไปบักหลาย
ก็แล่นนอนปลาหา
ประมาณไม่สวย
คันยามมันดำแล้วแล้ว เขาใส่ร้านปลาน้อย กุมาร
ม่วนไงเนาะ คนไปบ้านเลยได้ไปม่วน
บ่หุ่นแท้มัน
ขาดศิลา
แต่ครัวมันงามเนาะ
ศิลาของเราทำ
มือทำมาแต่สวรรค์นั่น มีแต่ดอกบานมัน บ่ทันมีถึงมานี่แหละ มือไปสวรรค์ ย่าแล้ววะนะ อีหยังนะ แนวทางที่รอบสองอีกละ
เขาสิแกงเห็ดเผาะในรอบสองแล้วบ่ถ่ากินบ่ยายมา
นี่จะจักไว้ใส่เนาะ
โอ้ย แจ่วบ่าวเสือเบิดเลย มาแบ่งบ่าวเสือนะ
น้ำแจ่วนี่จะถูกบ่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
พอดี พอดี
ไม่ได้
ปาดแจ่วติอันนี้เจ๊แหละ โพดโพ จ้ำหรือสดกิน
เออ อีแม่ว่า แม่ เดี๋ยวเจ้าว่าเจ้าสิอู้นะ เจ้าบ่ทันได้อู้บ่
ปาด ปลาดึงออกมาพี่ดู มึงนะพี่น้อง ปลาขึ้น พ่อน้องมวยมันไปหว่านแหมา แต่ว่าเป็นปลาน้อยเนาะ ปลาน้อยขึ้น
สิเฮ็ดส้มจ้า นี่เฮ็ดปลาแดกจ้า
ปลาแม่น้ำโขง
ได้หลายได้
สิเฮ็ดปลาแดกว่าซั่นว่า หมักเกลือเพราะมันขี้เน่าเนาะ
พอประมาณ
แล้วก็สิเฮ็ดส้มแหน่
เฮ็ดส้มแหน่
ส้มปลา
นี่คือเฮ็ดปลาแดก นี่เฮ็ดส้ม
มา มาพี่น้องจ๋า โพดโพผักจักเอาขึ้นมายังกระเดียกกระเดาะใช่บ่ ทั้งใบบักกอก ทั้งใบกระโดน ผักอีเลิศ เห็ดละโงก อ้าว คุณยายจ่งให้ย่านบ่ได้กิน
แต่บ้านนั้นเขาซื้อเอาเรา เอากองโฟมมาเลยก็ได้
มีแมงดาคน
โฟมมาตัวนี้ทุกอย่างนะ เขามาจากที่นี่ได้
แกงใส่ผักติ้ว ใส่ผักอีตู่ อันนี้ครั้งแรกของปีเลยพี่น้อง เห็ดปวกก็ได้กินแล้ว เห็ดเผาะก็ได้กินแล้ว ซื้อให้คุณยายแกง นี่เห็ดละโงก อาหารการกินแล้วแต่ผู้มัก
เอาไปหาขุด
ละลายอย่างนี้นะ โคมอันนี้
คุณนาปรวยคุณ
ไปใช้น้ำกะทิเลย
นั่นนะท่านกันนี้แล้ว
คนหาหลายคน
ฝนตกหลาเห็ดมันเลยออกหลา
ละบ่ห้อยนั่นเลย
เข้าตู้เย็นเลยแหละ
มื้อจังละคันบ่เฮ็ดมื้อนี้
ใส่ตู้เย็นแล้ว เวลามันแล้ว
สามเหลี่ยมมันตัก
คนที่มาก็จะได้ออกมัน
ลาบหมูหรือลาบซี้น
เขาจะไปนู่นอีกแล้วมันจะที่
เขาให้
มันอยากโลกกับโลก
เขาฝาก เขาลุงกับบอนฝากแรงมา
โอ้
มันอยากเขาก็จะไปใช่
ก็แซ่บเป็นหยังอยู่ เห็ดแต่ละอย่างกับรสชาติแตกต่างกันได้ เห็ดปวกจะอีกแบบหนึ่ง เห็ดละโงกก็แบบหนึ่ง เห็ดเผาะก็แบบหนึ่ง ยามมันออกหลายเนี่ย กิโลละ 100 ยังบ่มีผู้ซื้อ เดี๋ยวนี้มันยังบ่ทันออกหลาย มันเลยแพง
เป็นของแม่หมูนะ มันขึ้นเขาเรียกว่าน้องชาคูสามสี่อันเขาขาย ก็ได้แล้ว พวกเขานั้นมันแห้งนี่แห้ง
ได้เลยเอา
เอาไปแล้วเขาไปตาก
เออ ไปแล้วเขามือจากกระตุกนี่แล้วเขาก็เอาไปพาดเป็นเชือกไป
เออ
เออ
เขาสิพาด
ใช่
โจ๊กแม่มันเหนียวนี่
เขาบ่ได้เฮ็ดคือเฮา เหมือนเฮาเหมือนแล้วแม่กระตุกเลย เออ เขาเอาไปตากไว้อีก มันแห้งคัก
พี่น้องจ๋า มาเนี่ยก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้ ไปแล้ว
สบายดี
ถ่ายฝนตกก็บ่ตก
ตกนะ นอนนี่แหละทุกคน